พาทุกคนมารู้จักต้นไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่บริเวณหน้าบ้าน ข้างลานจอดรถนะคะ นี่แพนดูนะคะว่าต้นอะไร มาทายกันดูนะคะว่าต้นอะไรนะ อยู่บริเวณข้างกำแพงเลย นี่กำแพงข้างบ้านนะคะ กำแพงหน้าบ้าน <laughs> กำแพงหน้าบ้าน ข้างลานจอดรถนะคะ นี่นะคะ น้องนะคะ เกิดมาก่อนลานจอดรถจะเกิดนะคะ <laughs> เกิดมาก่อนโรงจอดรถจะเกิด ตอนที่สร้างโรงจอดรถขึ้นมานะคะ ช่างบอกว่าต้นนี้มันเกะกะตัดทิ้งไปเถอะ พ่อบอกไม่ได้ไม่ได้ พ่อต้องขอเก็บเอาไว้นะคะ เพราะว่าเอาประโยชน์ของเขาไว้นะคะ สามารถเอาใบเขามาทำเป็นอาหารได้นะคะ พ่อเสียดาย พ่อไม่ยอมให้ตัดนะคะ สุดท้ายก็ได้มาทำอาหารอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือต้นอะไรนะ มาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆ ต้นอะไร ดูกัน ดูกัน เขาก็คือต้นขี้เหล็กนั่นเอง <laughs> เชื่อเลยนะว่าทุกคนต้องเคยทานใช่ไหม แกงขี้เหล็กอร่อยใช่ไหม ใช่ไหม อร่อย สมัยก่อนนะคะ แม่แกงให้กินนะคะ แกงใส่ปลาแห้ง ว้าว อร่อยมากๆเลยนะคะ แต่ละบ้านนะคะ ก็สามารถแกงสารพัดใส่กันเลยนะคะ บางคนก็ใส่กุ้งนะคะ บางคนก็ใส่หนังหมู บางคนก็ใส่หนังควายนะคะ บางคนก็ใส่กุ้งหอยปูปลาสารพัดใส่ ใส่ไปเถอะ <laughs> ตามใจชอบเลยนะคะ สารพัดใส่นะคะ ขอให้แกงใส่ใบขี้เหล็กนี่รับรองอร่อยแน่นอน เพราะว่าก่อนที่เราจะทาน บางคนก็จะบอกว่ามีรสขมใช่ไหมคะ แต่ก่อนที่เราจะนำมาปรุงอาหาร เราก็ล้างแล้วก็ต้มให้เดือดก่อนนะคะ คือต้มด้วยน้ำก่อน 1 น้ำนะคะ เพื่อลดความขมของเขานั่นเอง แล้วก็ลดสารชนิดหนึ่งที่จะมีผลต่อร่างกายของเรานั่นเองนะคะ คือสมัยก่อนนะคะก็รู้วิธีทำแหละ การปรุงอาหารต้องยังไงก็ต้มน้ำทิ้งไปใช่ไหมคะ รู้ไหมว่าสรรพคุณของเขามีมากมายเลย โห ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะคะ รู้แต่ว่ากินกินกินแกงขี้เหล็ก แม่แกงให้กินก็กินกินกิน อร่อยนะคะ ถูกใจนะคะ สุดท้ายตอนนี้ก็เลยมารู้แล้วค่ะว่าสรรพคุณเขาเป็นยังไง อยากให้เพื่อนๆรู้นะคะว่าสรรพคุณของเขาก็คือเป็นยาระบายอ่อนๆนะคะ เขากระตุ้นลำไส้ให้บีบตัวเพื่อที่จะไม่ให้ระคายเคืองหรือไม่ปวดท้องเลยนะคะ ว้าว และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระป้องกันมะเร็งได้ด้วย และมีสารแก้อาการอักเสบ แก้อาการปวดเมื่อย มือเท้าชา นอนไม่หลับ ช่วยแก้อาการเสื่อมของร่างกายที่มาก่อนวัยด้วย โอ้ และยังช่วยให้นอนหลับสบาย ช่วยบำรุงสมอง บำรุงประสาทได้ด้วย แต่ไม่ควรทานมากเกินไปนะคะ เพราะว่าจะมีสารชนิดหนึ่งนะคะ ที่จะมีผลต่อตับที่สำคัญสุดเลยนะคะ สำหรับคนท้องนะคะกำลังตั้งท้องอยู่ หรือว่าคนที่กำลังให้นมบุตรอยู่นะคะ ไม่ควรทาน เพราะเขาจะมีสารชนิดหนึ่งนะคะ ที่หลั่งมากับน้ำนม จะมีผลเสียต่อเด็กนะคะ เมื่อเด็กดื่มนมเข้าไปนะคะ ก็จะทำให้เด็กท้องเสียนั่นเอง เพราะฉะนั้นทุกอย่างเป็นยา แต่เราควรระมัดระวังทั้งข้อดีข้อเสียของเขาด้วยนะคะ ดังนั้นห้ามสำหรับคนท้อง ห้ามสำหรับคนที่ให้นมบุตรเด็ดขาดเลย นอกนั้นทานได้หมดค่ะ แต่ก็ทานอย่างระมัดระวังนะคะ อย่าทานมากเกินไป แล้วก็อย่าทานติดต่อกันเกินไปนั่นเอง ทานอย่างระมัดระวังน้องเขาจะเป็นยาอย่างดีเลยนะคะ ตามที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ เป็นยาอย่างดีเลย ว้าว มีติดบ้านกันหรือยัง ว้าว หาซื้อกันมาได้เลยเนาะ ถ้าไม่มีก็ไปหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปเลยนะคะทุกคน